สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rickey Rat ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับใน Chapter 1 ผมก็จะได้ระดับยากเลยครับ ซึ่งห้ามตายพลังชีวิตตัวละครเราเหลือครึ่งหนึ่ง ศัตรูมีเลือดมากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ในการรักษาเป็นบางจุดนะครับ ไปลุยกันเลย ซึ่งเล่นได้คนเดียวนะครับ กำลังโหลดความสนุก So Gross Present ภูมิใจนำเสนอช่วยด้วย
All right, kids, we've arrived. Who's ready to see Mickey Mouse?
จะเจอ cutscene ก่อนนะครับ ทางข้างหน้าเป็นพื้นที่ปิกนิกครับ เริ่มเกมแล้วครับ ตัวละครของเราก็จะอยู่ในพื้นที่ปิกนิกครับผม อ้าว แล้วเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เอ้ย ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ภารกิจก็คือให้ไปที่บ้านมิกกี้เมาส์ครับ กับเฮาส์ ให้ระวังเด็กๆด้วยนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเป็นถนนอันตราย รถวิ่งเร็วมาก ต้องห้ามโดนชนครับ ไม่งั้น GG เลย ไปเลย ทางนี้ โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ ก็ให้ตรงไปเลยครับ ดูฝั่งที่โล่งๆแบบนี้ครับ ถ้าเป็นอีกฝั่งจะเป็นทางตัน มาถึงตรงนี้ให้เดินล้อครับ อย่าลงไปข้างหน้าเป็นอันขาดครับ เดินมาเรื่อยๆจะเจอ jump scare นิดหน่อยครับ เข้าสู่ภารกิจให้ตามหากุญแจเพื่อเปิดประตูบานนี้นะครับ วิธีการแรกให้เปิดประตูนี้ก่อน แล้วไปตามหาประแจมางัดที่หมุนตัวนี้ครับผม เก็บมา ขันให้เรียบร้อย ควันตรงนี้จะหายไปครับ ห้องนี้ก็เป็นหนูทดลองครับไม่มีอะไร ประตูเข้าไปกุญแจอยู่ซ้ายมือ เมื่อเก็บปุ๊บหุ่นยนต์จะทำงานครับ ให้รีบออกมาก่อน นี่ครับนี่ออกไม่ได้ครับ หัวติดครับ โอ้เอาแบบตัวสูงไปหน่อย จากนั้นคุณผู้ชมก็ไขได้เลยครับ แล้วเดินไปตามทางได้เลย ปึ๊บ ภารกิจให้สำรวจพื้นที่ให้ไปทางขวาครับ ไปอยู่ใกล้ๆหุ่นยนต์ตัวนี้
Hello, Passer.
จะมีข้อความพูดขึ้นมาครับ
I will not harm you. I am the original prototype
ซึ่งบอสจะปรากฏตัวมา
for Robot Mickey.
หลังจากที่หุ่นยนต์ตัวนี้พูดเสร็จนะครับ
I was designed to kill.
เตรียมรับมือเลย ซึ่งด่านนี้
I am sensing another presence here.
สามารถที่ จะใช้มุมมองแบบนี้ได้ครับ มาแล้ว โอเค มา ภารกิจก็ปราบบอสนี่แหละครับ ให้คุณผู้ชมกระโดดขึ้นไปบนมือมันนะครับ ระวังจรวดที่โจมตีมาด้วย แบบนี้ครับ แล้วก็เดินตามนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวละครเราล่วงได้ กระโดดขึ้นไปเหยียบสวิตช์ปึ๊บ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ จนเลือดหมด มาแล้วมาแล้วรอบ2ระยะหมัดให้อยู่ประมาณนี้ก็พอครับไปไกลมากก็รอรอบหน้าดีกว่าครับเพราะว่า จะควบคุมการเดินได้ยากครับ ขึ้นไปเหยียบอีกโดนดีแล้ว ระวังระวัง ไปต่อปึ๊บเกือบโดน หมัดที่มันโจมตีถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็เสียเลือดได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไป ก็3รอบแล้ว น่าจะสัก8รอบนะครับ เนี่ยไกลไปไม่ต้องครับบังคับยาก ให้อยู่ในระยะนี้ก็พอแล้วเดินตามหมัดไปเรื่อยๆครับ เหยียบปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวผมลองหมัดนี้ดูว่าจะบังคับได้หรือเปล่าอย่าวิ่งสุดไปเลยถ้าไกลๆอย่าวิ่งไปเลยครับกดวิ่งค้างเลย แล้วก็ ขึ้นไปเหยียบแบบนี้เลยครับเรียบร้อย ลอยขึ้นไปแล้วครับ
That was quite easy. You must go to the
โอเค จากนั้นก็ออกจากพื้นที่นี้เลยครับหลังจากที่หุ่นยนต์พูดกับเราเสร็จอีกรอบหนึ่ง มาต่อกันครับให้คุณผู้ชมหันหลังแล้วก็เข้าบ้านมิกกี้ขับเฮาส์ได้เลยครับ ปึ๊บ เตรียมพร้อมภารกิจให้ตามหามิกกี้ เปิดประตูหยิบสเปรย์มาครับเป็นอาวุธชิ้นแรกเพราะว่าเราจะต้องเจอศัตรูครับ ซึ่งในด่านนี้จะเป็นแมลงอยู่ ไล่เปิดประตูก็จะเจอ ห้องแรกครับอันนี้คือการ์ดครับการ์ดก็คือเงินภายในเกมนี้ครับ เกมนี้สามารถอัปเกรดอาวุธเราได้ ห้องนี้เอาไปหลังสุดเลยครับ เพราะว่าเป็นจุดที่จะไปด่านต่อไปได้ครับมันจะเป็นประตูลับเปิดอยู่ ให้เปิดห้องซ้ายก่อนจะเจอศัตรูเนี่ยแหละครับ ให้ทำการล่อมาที่บนโต๊ะครับ ก็ไล่ยิงให้หมดเลย ปึ๊บ ยิงนิดเดียว เรียบร้อยครับ ซึ่งมอนที่เราฆ่าก็จะได้รับตัวการ์ดนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ให้คุณผู้ชมไปประตูอีกฝั่งเลยนะครับ ทำการเปิดจะเจอแมงมุมขวามือ2ตัวก็ไปมุมเดิมเลยครับ ทีเดียว เรียบร้อยครับ จากนั้นให้เปิดประตูขวา ซึ่งจะมีห้องอัปเกรด แล้วก็เติมเงินซื้อการ์ดได้นะครับ ก็จะมีให้เลือกอัปเกรดเป็นเพิ่มเลือดไม่ก็เพิ่ม damage กับอาวุธชิ้นนั้นครับแต่อาวุธใน EP นี้ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นมีด ผมต้องมาห้องนี้ห้องหุ่นยนต์แล้วก็ไปทางขวามือนะครับเก็บอาวุธชิ้นนี้มา เดี๋ยวจะซื้อกระทะบินก็ได้ครับใช้ Robux ซื้อเป็น game pass นะครับ จากนั้นเอามีดที่ได้เนี่ยครับไปฟันแยแมงมุมก่อน เจอมอนตัวหนึ่ง ทำการเคลียร์ก่อน ล่อมาที่โต๊ะก่อน ตัวไปฮิตหนึ่ง เรียบร้อย damage คูณ2เรียบร้อยครับจากนั้นก็เอามีดที่ได้มาฟันแยแมงมุม เปิดประตูก็จะเจอแมงมุมยักษ์ มันน่าจะติดประตูครับตรงนี้ แล้วฟันฟรีไปเลยเอามีดให้ไปโดนอย่างนี้ครับ ปลายมีดเอาปลายมีดไปโดน ศัตรู เอ้ยเกือบตาย damage แรงอยู่ เรียบร้อย ก็จะมีประตูลับทางนี้นะครับเปิดไว้ก่อนได้เลยครับแต่ว่าผมยังไม่ไปนะครับผมจะไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งก่อน ชึบ ชึบ เอาตัวมีดไปโดนเลย เข้าไปเปิดสวิตช์นะครับ ประตูลับจะเปิดครับซึ่งมีอาวุธค้อนเก็บไว้อยู่ครับผมถนัดมีดนี้มากกว่าครับ ผมจะใช้นี้เป็นหลักนี่แหละ ผมมีสูตรหนึ่งครับ อันนี้เป็นการเพิ่มเลือดแบบว่า max health ครับคือจำนวนหลอดเลือดเต็มครับสมมติว่าคุณผู้ชมมีเลือด100ถ้าอัปเกรดปุ๊บก็จะเพิ่มมาเป็น120ประมาณนี้ครับ แต่มันมี trick หนึ่งคือถ้าผมทำการอัปเกรดแล้วเลือดเราสีเหลืองลองกดอัปเกรดไปปุ๊บ ตรงนี้เราจะได้เพิ่มขึ้นมาด้วยครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับ จากนั้นก็มาประตูนี้เลยครับไปกันต่อ ระวังกับดักหมีนะครับสองห้องนี้เหมือนจะมี monster อยู่ ห้องนี้ไม่มีน่าจะฝั่งตรงข้าม เก็บค้อนขึ้นมา ก็ได้อาวุธชิ้นใหม่ครับอันนี้การโจมตีจะเป็นแบบว่าเป็นหมู่ครับ แต่ข้อเสียคือช้าแล้วก็ damage ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการอาวุธนี้ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มความแรงมันได้ครับ ไปกันต่อ เตรียมรับมือรึบ ไม่โดนเลยขึ้นเตียง ตูดเอ้ยเดี๋ยวโผล่ขึ้นมา กลับมันต่อ เอ้ยโดนเฉยเลย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีเงินให้เก็บด้วย รึบ เนี่ยครับน่าจะได้2ที รึบ เดี๋ยว cutscene ครับ แมงมุมยักษ์มา สับข้าง สับข้าง เล็งยากอยู่ระวังกับดักหมี ทีเดียว เรียบร้อย ไปต่อ ไปเก็บตังค์ตรงนี้ก่อนครับ รึบ ขึ้นไปข้างบน สองห้องนี้จะมีมอนอยู่ เอาห้องนี้ก่อนแล้วกัน ชึบ ติดจะตายแล้วไม่ใช่อะไรหรอก อีกทีเดียว จะเติมเลือดก่อน กรึบหมดแล้วครับ จากนั้นก็หยิบกุญแจมาก่อน แล้วก็ห้องหนึ่งก็จะมีมอนตัวหนึ่งครับมันคล้ายๆกระสือแบบนี้ครับมันเร็วมากฟันมันก่อน ปลายมีด ปลายมีดแม่นๆ เปิดห้องนี้เลยครับ กดเปิดคอมพิวเตอร์รอ cutscene ครับ
Protocol. Book shelf opening.
ประตูนี้ก็ จะทำงานครับซึ่งตอนแรกผมไม่ได้ไปให้คุณผู้ชมดูนะครับจะเป็นทางลับลงสู่ข้าง ล่างครับ
Remember, kids.
ต่อกันครับ ให้กลับไปทางเดิมเลย นี่ผมเคลียร์พื้นที่ไปหมดแล้ว ไปประตูซ้ายเลยครับมันจะเชื่อมโยงกันไปห้องนั้น เดินตามทางนี้เลยนะครับ โอเค คอมพิวเตอร์บอกว่าเห็นมิกกี้อยู่ข้างล่างครับแต่พวกเรากำลังจะไปที่นั่นนี่ มาต่อกันครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะมีสี่แยกครับในช่วงแรกให้คุณผู้ชมไปเอาตะเกียงก่อน เพื่อสะดวกต่อการสำรวจพื้นที่ครับ จะอยู่ในประตูที่2ซ้ายมือ เปิดเข้าไปนะครับ ทำการเก็บมา แล้วกดเปิดใช้ได้เลยครับ ซึ่งภารกิจในด่านนี้เขาจะให้นำชิ้นส่วนมิกกี้มาแปะให้ครบทั้ง3ชิ้นครับถึงจะผ่านด่านนี้ได้จากนั้นให้คุณผู้ชมเดินกลับมาที่สี่แยกครับให้คุณผู้ชมกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ประตูแรก จะได้รับเงินนะครับ ประตูนี้ ถ้าเข้าไปเลี้ยวขวา จะมีเด็กผู้หญิงครับทำการคุยกับเขาได้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จจะมีภารกิจให้ทำก็คือตามหาตุ๊กตาหมี จากนั้นเมื่อถึงสี่แยกครับ ให้คุณผู้ชมไปทางซ้ายก่อน ทำการสำรวจพื้นที่ โดยเริ่มจากประตูขวามือครับจะมีกุญแจ ให้เก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ใช้ตอนท้ายได้ จากนั้นเปิดประตูซ้ายมือครับจะมีศัตรูโผล่ขึ้นมาทำการต่อสู้มันครับมีกระโดดด้วย เอาโดดเลย เรียบร้อย จากนั้นให้เข้าไปได้เลยครับจะมีอาวุธที่เป็นขวานครับให้เก็บ รึบ ซึ่งอาวุธชนิดนี้ครับทำ damage ที่ค่อนข้างหนัก ข้อเสียก็คือฟันช้านะครับ ให้เปิดไฟ ทำการเดินเข้าไปเลยนะครับจะเจอ monster ตัวหนึ่งครับ เตรียมรับมือกับมันได้เลยเอ้ย รอบนี้มาด้านข้างปกติมันจะมาทางตรงนะครับ ก็ต้องปิดไฟก่อนเพื่อจะโจมตีมันได้ กะจังหวะเอา มันตรงนี้มันจะติดบั๊กครับถ้าล่อมานะครับล่อมาตรงนี้มันจะติดบั๊กคุณผู้ชมสามารถที่จะมาฟันฟรีตรงนี้ได้ จากนั้นไปต่อเลยนะครับ ห้องนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อยนะครับให้คุณผู้ชมไปประตูซ้าย ห้องนี้ก็จะมีจุดรักษาแล้วก็คุยกับทหารคนนี้ได้ครับ
Ah yes, another passenger.
เขาก็จะให้ภารกิจเรามาให้ทำ ครับ
Greetings, I am Sir Knight of the Dungeon.
ภารกิจก็คือตามหาถ้วยทองครับแล้วเอามาให้ทหารคนนี้ครับผม จากนั้นให้ไปประตูซ้ายครับ จะเจอมอน2ตัว มา ชึบอีกทีนึง มอนกระสือมา เรามาที่สว่างหน่อย เล็งยากตัวนี้ ซับให้โดน ปึ๊บอีกทีเดียว เรียบร้อย จากนั้นให้คุณผู้ชมไปต่อเลยครับห้องที่มีศัตรูออกมา เปิดประตูปึ๊บ จะเจอประตูที่มีไฟสีแดงครับซึ่งตอนนี้ยังไปไม่ได้ครับเขาบอกให้หาหัวมิกกี้เมาส์ทั้งสองหัวก่อนครับถึงจะมาตรงนี้ได้ ทำการเข้าห้องนี้ครับ จะมีหนามโผล่ขึ้นมาต้องหลบเป็นจังหวะเลยนะครับ ไม่ยากครับเวลาหุบแล้วก็โดดตรงไปเลยครับ โอเคเตรียมรับมือกับห้องนี้เลยนะครับถือมีดรอเลยไป ซับ นี่อย่าไปใกล้มันมากครับหมุนไปเรื่อยๆซิกแซก ฮึบเรียบร้อยจากนั้นกดสวิตช์เลยครับ ห้องที่เป็นถ้วยก็จะทำงานครับซึ่งห้องนี้คุณผู้ชมจะต้องไปเก็บถ้วยทองมาให้ทหารนะครับ ขากลับก็ระวังหนามเหมือนเดิมครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกลับไปทางสี่แยกเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อมาถึงสี่แยกครับ ให้คุณผู้ชมตรงไปในห้องที่เป็นแบบนี้ทางตรงยาวๆนะครับ ทำการไขประตู ซึ่งกุญแจที่ได้มานั้นมาจากช่วงแรกที่ผมเข้าไปเก็บทางขวามือนะครับ จากนั้นก็ ตัวละครเราก็จะล่วงลงไปก็จะได้รับตุ๊กตาหมีมานะครับ ต้องกลับเอาไปให้เด็กผู้หญิงคนนั้นครับ ทำการเปิดประตูเสร็จแล้วไปทางซ้ายมือจะเป็นห้องที่อยู่ในคัตซีนครับ ถ้วยทองจะอยู่ตรงนี้เก็บมาครับ ตรงนี้แนะนำว่าอย่ากดครับเพราะจะทำให้คุณผู้ชมเสียเลือดได้ จากนั้นก็ไปทางซ้ายจะเจอศัตรูอีก2ตัวนะครับ เหมือนเดิม ภาพ มันแม่น โอเคเรียบร้อยครับ ตรงไปตามทางครับจะมีทางให้กระโดด ลงมาครับหันไปทางซ้ายมือ ตัวละครผู้หญิงก็จะไปแล้วครับก็จะทิ้งหัวมิกกี้ไว้ให้เราเก็บ จากนั้นเมื่อถึงสี่แยกครับให้ไปทางซ้ายก่อน ไปหาทหารคนเดิมเลยนะครับ มาถึงแล้วทำการคุยกับเขาอีกทีหนึ่งครับ
Well well, if my eyes don't lie to me.
จากนั้นทหารก็จะให้หัวมิกกี้มาครับซึ่งหลังจากนี้ครับให้คุณผู้ชมกลับไปที่สี่แยกเหมือนเดิม ไปตรงที่มีหัวมิกกี้ทั้ง3ชิ้นนะครับ เรียบร้อยจะเหลือชิ้นหนึ่งซึ่งเราจะต้องไปปราบหัวหน้าใหญ่ก่อนนะครับถึงจะได้ชิ้นที่3มา ตอนไปผมก็ขออัปเกรดครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะใช้ก็จะเป็นเลือดผมคิดว่า damage น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ ที่เหลือก็เอาเป็นเลือดให้หมดเลย เอาไว้แทงด่านบอสครับอีกอย่างเลือดเราโดนลดไป 50% ก็จะเหมือนกับว่าฟื้นฟูเลือดขึ้นมาเต็ม 100% ได้อยู่ครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปห้องที่มีไฟสีแดงเลยครับทีนี้ก็จะเข้าไปได้แล้ว เดี๋ยวอาวุธรอ เตรียมพร้อม จากนั้นเข้าวาร์ปไปเลยนะครับ รอบอสปรากฏตัวครับน่าจะมาทางนี้ เตรียมรับมือเลย มา ครับ ก่อน5ที skill นี้ก็โจมตีได้เยอะอยู่ครับใบเลื่อย ใบเลื่อยใหม่แล้วโอเคสบาย กลับไปเลย ต้องหนีแล้วเดี๋ยวมันพุ่งชน นี่แหละอันตราย เบี่ยงขวาครับ ได้แล้วได้แล้ว 1 2 skill อะไรครับ มาแล้ว skill มาแล้ว 1 2 3ไปก่อนครับ ปึ๊บเบี่ยงซ้ายไว้โอเค 1เบี่ยงขวาไว้ครับแบบนี้เลยเจ๋ง 1 2ถอย skill อะไร คลื่นโอเคเลยได้4ที2 3อย่าแหลกครับ4ต้องถอยแล้ว อยู่ทางขวาปึ๊บ1 2ถอยครับใบเลื่อยไม่ได้ดูเลยงั้นตอนนี้หลบไปก่อน เลือดยังลดไม่เท่าไหร่ยาเนี่ยจังหวะอันตรายห้ามเข้าไปใกล้ใบเลื่อยมัน ถอยก่อนเลยเกือบแล้ว โฟกัสจังหวะมันดีๆ1 2แล้วมันจะหมดแล้วครับ skill อะไรต่อไอ้ อันตราย1ใบเลื่อย มองไม่เห็นต้องหลบก่อน เนี่ยใจเย็น save โอ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ย นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเวลาเลือดแดงผมจะกลัวมากเลย มีความหวาดระแวง ลื่นเหรอ ลองดู 1 2 3 4 5เรียบร้อยเอ้ย อ๋อกด E ไปรึบ เจอ cutscene ครับ เกือบตายเหมือนกันนะ GG ปึ๊บ โอเคครับ
Eyes.
เรียบร้อยได้ achievement เรียบร้อยครับ
How did you get
ผมผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
I can finally escape this horrible place.
ก็จะเป็น cutscene ยาวๆ เลยครับผม เฮ้ย โอเคครับ จบ chapter 1ครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับ chapter 1ครับ สนุกดีครับ รูปแบบเกมถือว่าโอเคเลย มีให้อัปเกรดของให้ฟาร์มของสู้หัวหน้าด้วยประมาณนี้ ก็เล่นอยู่หลายรอบอยู่ครับกว่าจะผ่านมาได้ ไปรอดูกันต่อใน chapter 2นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ